คุณเคยรู้สึกไหมครับว่าทำงานมาเหนื่อยๆ กลับบ้านมาเหมือนพลังงานหมดเกลี้ยง ไปออกกำลังกายแล้วเป็นตะคริวง่ายผิดปกติ หรือที่หนักกว่านั้นคือ ตกกลางคืนก็นอนไม่ค่อยหลับ แถมยังมีอาการปวดหัวตึงๆ คล้ายไมเกรนกลับมาเป็นซ้ำๆ อาการเหล่านี้มันเกิดจากอะไรกันแน่ครับมิสเตอร์ MDX
ปัญหาเหล่านี้มีจุดร่วมที่น่าสนใจมากครับ และมักถูกมองข้าม นั่นคือภาวะขาดแมกนีเซียมครับ แมกนีเซียมเปรียบเสมือนฮีโร่ที่ทำงานอยู่เบื้องหลังในร่างกายของเรา มันเป็น cofactor หรือตัวช่วยเร่งปฏิกิริยาเอนไซม์กว่า สามร้อยถึงหกร้อย ชนิดในร่างกาย ตั้งแต่การสร้างพลังงาน การสังเคราะห์โปรตีน ไปจนถึงการควบคุมความดันโลหิต แต่ไลฟ์สไตล์คนเมือง ทั้งความเครียดสะสม และการบริโภคอาหารแปรรูปสูงทำให้ร่างกายเราใช้ และขับแมกนีเซียมออกไปมากกว่าปกติ มันกลายเป็นวงจรอุบาทว์ครับ คือยิ่งเครียด ยิ่งขาดแมกนีเซียม และพอขาดแมกนีเซียม เราก็ยิ่งไวต่อความเครียดมากขึ้น อย่างนี้นี่เอง และมันเชื่อมโยงกับอาการตะคริว หรือการนอนไม่หลับได้ยังไงครับ เชื่อมโยงโดยตรงเลยครับ หนึ่ง. เรื่องกล้ามเนื้อ หน้าที่สำคัญของแมกนีเซียมคือช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัวครับ ในขณะที่แคลเซียมทำให้กล้ามเนื้อหดตัว เมื่อแมกนีเซียมไม่เพียงพอ สมดุลนี้จะเสียไปทำให้ระบบประสาทและกล้ามเนื้อถูกกระตุ้นง่ายเกินเหตุ เกิดเป็นอาการเกร็งกระตุก หรือตะคริวที่เราเจอกันบ่อยๆ สอง. เรื่องการนอนและระบบประสาท แมกนีเซียมช่วยปรับสมดุลสารสื่อประสาทในสมอง มีบทบาทสำคัญต่อตัวรับกาบา ซึ่งช่วยให้เรารู้สึกสงบและผ่อนคลาย นอกจากนี้ยังจำเป็นต่อการควบคุมฮอร์โมนเมลาโทนิน ซึ่งควบคุมวงจรการนอนหลับของเราด้วย สาม. เรื่องปวดศีรษะ มีงานวิจัยระดับนานาชาติหลายชิ้น ชี้ให้เห็นความเชื่อมโยงระหว่างระดับแมกนีเซียมที่ต่ำกับอาการไมเกรนครับ โดยพบว่าการได้รับแมกนีเซียมเสริมอย่างเพียงพอ อาจมีส่วนช่วยสนับสนุนการทำงานของหลอดเลือด และสารสื่อประสาทในสมอง ซึ่งช่วยลดความถี่และความรุนแรงของอาการได้ ชัดเจนเลยครับ งั้นเราก็ขึ้นไปหาอาหารเสริมแมกนีเซียมมากิน นั่นเป็นทางออกที่ดีครับ แต่ต้องเลือกให้เป็นด้วย เพราะไม่ใช่แมกนีเซียมทุกฟอร์มจะเหมือนกัน ฟอร์มที่งานวิจัยยอมรับว่า ร่างกายดูดซึมได้ดี และอ่อนโยนต่อระบบย่อยอาหาร คือแมกนีเซียมไกลซิเนต และที่ล้ำไปกว่านั้นสำหรับการดูแลระบบประสาทและความคิดโดยเฉพาะ ตอนนี้มีฟอร์มที่เรียกว่าแมกนีเซียมอะเซทิลทาริเนตซึ่งถูกออกแบบมาให้ซึมเข้าสู่เซลล์สมองได้เป็นพิเศษ สุดยอดข้อมูลเชิงลึกเลยครับ ขอบคุณมิสเตอร์ MDX มากครับ วันนี้ผมและมิสเตอร์ MDX ลาไปก่อน สวัสดีครับ สวัสดีครับ
MDX แบรนด์ผู้ชายอันดับหนึ่ง คิดค้นความล้ำหน้า เพื่อชีวิตผู้ชายมีระดับ